อธิบายเฟืองท้ายนะครับ อันเนี้ยเอาก่อนอื่นก็ มาหางปลาสองร้อยเนี่ยแหละครับ เกียร์เป็นเกียร์ เกียร์เดิมมันเป็นเกียร์คอ แต่ทีนี้ผมมาใส่เกียร์ กระปุก มันก็เลยต้อง ตำแหน่งเพลากลางก็ต้องถอยหลังมานิ้วหนึ่ง นี่ไม่ว่ากันอันนี้แก้ปัญหาได้ โอเค อันนี้จะมาพูดเรื่องเพลากลาง เพลากลางตัวนี้นะครับไอ้เส้นเนี้ย เส้นเนี้ยผมที่มือจับอยู่เนี้ย เส้นเนี้ย มันเข้าเกียร์ ตูดเกียร์ได้ ได้ได้สบายมีจบไปแล้ว ไอ้ตำแหน่งเนี้ย มันเคลื่อน เพราะว่าเกียร์มันยาวมา น่าจะสักนิ้วอ่ะ ไอ้เนี่ยต้องตัด ตัดลงไปนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวจะวัดให้ชัดเจนอีกที ส่วนนี้เนี่ยข้อต่อเนี่ยเดิมเขาให้มา มันก็จะเข้าไปเนี่ย เข้าไปเดิมมันอ่ะเข้าไปในจำปาอันนี้แต่อันนี้เขาเรียกอะไรผมไม่รู้อ่ะ มันเข้าได้อ่ะ อันนี้จบ นะตรงตัวโหน ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้ตัวต่อตัวเนี้ย มันก็เข้าเข้าไอ้นี่ได้เหมือนกัน สลับกันได้หัวหาง แต่ทีนี้ตัวที่ขาดคือตัวนี้ครับ ตัวที่เข้า เข้าตูด เข้าตูดเฟืองท้าย เป็นรูปน็อตสี่ตัวหน้าแป้นกลมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู ไอเนี่ยที่ขาดเส้นนี้ทั้งเส้นเลย เจ็ดสิบสามเซน นะเจ็ดสิบสามเซน นะครับ เจ็ดสิบสามเซนเส้นนี้ขาดทั้งเส้นเลยแต่ที่มัน ต้องต้อง แก้ปัญหาคือว่าท่อนต่อแป้นเนี่ย ท่อนต่อแป้นที่เข้ากับเฟืองท้ายเนี่ย มันเป็นแป้นหน้าอ่ะมันเป็นหน้ากลม ตอนนี้นึกไม่ออกครับขอปรึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าแปลนแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้มาเรื่องเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายตัวเนี้ย มันก็ประมาณว่าหางปลาครับตัวเดียวกัน นะครับ ไอ้นี่ที่คุยกันนะคือก็คือหน้าแปลนตัวเนี้ย เนี่ยหน้าแปลนตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ้าไม่เอาเฟืองท้ายไปผมจะ หล่อ หล่อปูน ปูนปลาสเตอร์แป้นตัวนี้ไปให้ เราตอนนี้ดูอย่างนี้ประมาณนี้ไปก่อนครับ คือไอ้แป้นตัวเนี้ย มันจะต้องไปเข้า ไปเข้ากับเฟืองท้ายได้ อย่างที่คุยไว้ครับอย่างที่บายไว้ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ โอเคครับกลับมาพูดเรื่องเดิม ไอ้หน้าแปลนที่เมื่อกี้เนี่ย ต้องมาจบตรง ตรงเนี้ยครับ ตรงไอ้ไอ้ เจ็ดสิบสามเซน
ต้องไปไว้หลังบ้านก่อนที่ยาย
ตัวเนี้ย จบจากตรงเนี้ยครับตัวตัวเข้า ตัวเข้าหน้าแปลนของเฟืองท้าย โอเคโดยรวมแล้วประมาณนี้ครับ